คันนี้รถใหม่ไหมครับ แหม ราคานี้ของแถมเพียบ ซาร่ายังบอกเลยว่าพระเจ้าจอร์จมันยอดมาก New Holland เจ็ดศูนย์ห้าหก รถ ต้นตำรับที่คุณอาจไม่รู้ คันนี้ ไม่ใช่ธรรมดา ไม่ใช่รถเก่านะครับ มันเป็นรถใหม่เก็บนะครับ ย้ำครับว่า เจ็ดศูนย์ห้าหก คันนี้ไม่เคย ผ่านการใช้งานมาก่อนนะครับ และที่ต้นตำรับบอกว่าไงครับ เพราะว่า คันนี้มันผลิตจาก อิตาลีนะครับเนี่ยมาดูด้านนี้ฮะมันจะมีแผ่นเพจอยู่ตรงนี้ครับ ว่าผลิตจากอิตาลีครับ มาดูกันของจริงกันได้ครับ ว่าคันนี้มาผลิตจากอิตาลีนะครับ คันนี้มันจะเป็นต้นตำรับของรุ่น ที ที เจ็ดสิบห้า และก็ รุ่น ห้าหกสามศูนย์ ครับ เจ็ดสิบห้า แรงม้าเหมือนกันครับ อะไรใช้เรื่องเรียกว่าเหมือนเกือบเหมือนกันทั้งหมด แค่ว่าโฉมมันไม่เหมือนกัน ตั้งแต่คานหน้า เครื่องเกียร์ก็จะเป็นเกียร์กลางครับ เกียร์แปดคูณสองมาดูใกล้ๆได้ครับ แล้วก็ช่วงท้ายครับ เดี๋ยวมาดูข้างท้ายบ้าง คันนี้จะพิเศษอย่างหนึ่งจะมีกระบอกช่วย ช่วยยกด้วยถ้ารุ่น เจ็ดศูนย์ห้าหก นะครับ นี่ครับ คันนี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งไม่เคยผ่านการใช้งานมาก่อนครับ อะไรจะใช้เหมือนกับรุ่นตัว หลักๆคือเหมือนกับ ห้าหกสามศูนย์ และก็ ที ที เจ็ดสิบห้า มีทั้งหมด เจ็ดสิบห้า แรงม้าครับ แค่โฉมมันไม่เหมือนกันเฉยๆท่านเอง นี่สังเกตง่ายสองเพลาล้อหน้าจะ ล้อจะใหญ่ครับ ถ้าเป็นเพลาเดียวล้อหน้าก็จะเล็กครับ มันมีพิเศษอะไรรู้ไหมครับ เรื่องของราคา เจ็ดสิบห้า แรงม้าสองเพลา ที่แบบต้องเรียกว่า ถูกมากครับ คือไม่รู้จะถูกไปถึงไหนครับ เดี๋ยว มาฟังราคากันว่าราคาเท่าไหร่ แต่ ต้องบอกเลยว่าพระเจ้าจอร์จมันยอดมาก มันถูกจริงๆ ไม่รู้จะพูดง่ายเลย ซาร่าต้องบอกว่าพระเจ้าจอร์จเลยครับ กับ เจ็ดศูนย์ห้าหก เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องก่อนว่าเป็นยังไงครับ นี่ครับเสียง เจ็ดศูนย์ห้าหก เจ็ดสิบห้า แรงม้า ถามหน่อยมีควันไหม ไม่ไม่ไม่ก็ดูกันเอาเองครับ ฟังเสียงกันแน่นๆครับ มันคือไม่เคยใช้งานครับ เอาง่ายๆ เดี๋ยวยกไปมีดให้ดูหน่อยครับว่าเป็นยังไง เดี๋ยวไปฟังราคาตอนท้ายต้องเรียกว่าพระเจ้าจอร์จมันยอดมากเลยครับ อ่า นี่ฮะ เดินหน้าถอยหลังให้ดูหน่อยครับว่าเป็นไงครับคันนี้เจ็ดศูนย์ห้าหก เจ็ดสิบห้าแรงม้าต้นตำรับของรุ่น New Holland ห้าหกสามศูนย์และก็ ที ที เจ็ดสิบห้าครับ อันนี้มีเจ็ดสิบห้าแรงม้าสองเพลาครับ แหม เป็นไงครับ ก็จะมีความคล่องตัวครับเจ็ดสิบห้าแรงม้ากันนี้ มาลองกันเองได้ครับที่แน่นอนครับบริษัทช.ด่านช้างนวกิจจำกัดอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีครับไหนขอเร่งเครื่องสักทีว่าเป็นยังไง อ่าโอเคใช้ได้แล้ว และสองเพลาเข้าเป็นไงครับสองเพลาตัวนี้ สองเพลาเป็นแบบนี้นะครับไม่ใช่สวิตช์นะครับเป็นระบบปิดเปิดนะครับ ไหนขอเข้าสองเพลาให้ดูหน่อยครับ เดี๋ยวโชว์สองเพลาให้ดูด้วย นี่ฮะตัวเข้าสองเพลา นี่เทคนิคการเข้าสองเพลาของเราครับ จะดูตรงใบมีดกดลงให้ดูด้วยก็ได้นะครับ เดี๋ยวกดใบมีดลงให้ดูด้วยครับ เดี๋ยวกดใบมีดลงให้ดูหน่อยครับ เวลาเข้าสองเพลา อันนี้สองเพลาเข้าอยู่ครับ เข้าอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวผม เดี๋ยวทำให้ดูหน่อยครับ นี่ฮะจะล้อจะขยับทั้งสองฝั่งครับเออแต่ถ้าปลดแล้ว อ่าล้อจะอิสระครับนี่อันนี้ครับเครื่องสองล้อนะครับ ทุกอย่างใช้ได้ปกติครับ เราดูความเรียบร้อยให้ก่อนออกอยู่ดีครับนี่ครับกับ New Holland เจ็ดศูนย์ห้าหก เจ็ดสิบห้าแรงม้าเป็นรถใหม่ที่ไม่เคยผ่านการใช้งานมาก่อนครับ นี่ลงอย่างนิ่มๆครับนี่ฮะ เดี๋ยวมาฟังราคาดีกว่าเรียกว่าพระเจ้าจอร์จมันยอดมากเลย คันนี้รถใหม่ไหมครับใหม่ไม่ใหม่ฟังเสียงเครื่องแล้วเป็นยังไง กับ เจ็ดศูนย์ห้าหก เจ็ดสิบห้าแรงม้าที่ไม่เคยถูกใช้งานมาก่อน ราคาอย่าบอกเลยนะว่าซาร่าต้องเรียกว่าพระเจ้าจอร์จแน่นอน ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสน สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ มีของแถมครับ ใบมีดด้านหน้าไคเฮงหลี แค่นี้ก็ว้าวแล้ว เท่านั้นยังไม่พอ มีห่างให้ด้วยครับ หางแต่ว่านี้ยังไม่ได้โชว์ดูจะเป็นห่างสามโค้งสี่หรือห่างเจ็ดเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ นะครับซาร่า เท่านั้นยังไม่พอ ส่งให้ฟรีทั่วประเทศอีกครับ ส่งให้ฟรีทั่วประเทศ ที่จริงเดิมทีแล้ว หลังคาไม่มีมาให้ เราจัดให้ไปครับ หลังคาไมไฟเบอร์ ปกติรุ่นนี้ไม่มีมาให้ เราแถมไปให้อีก เท่านั้นยังไม่พอ ยังมีอีกนะครับ ทำทะเบียนให้ฟรีนะครับ กับรุ่นนี้ New Holland เจ็ดศูนย์ห้าหก ย้ำอีกครั้ง ยังไม่พอครับ ผ่อนได้ด้วยครับ ผ่อนได้ด้วย ผ่อนกับไทยลีสซิ่ง โรงงานหรือธกสเราจัดให้ได้หมดครับ นี่ครับ กับอยู่ไหนครับ ซาร่า บริษัทชอด่านช้างนวกิจจำกัด อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรี จอชบอกเลยว่า ตัวจริงที่นี่ที่เดียวแน่นอนครับ โทรสอบถามเราเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ หก สาม เก้า สอง หก สี่ หนึ่ง ห้า หก หรือ ศูนย์ หก ห้า ห้า สาม ห้า ห้า หก หก สี่ ครับ เราเปิดจันทร์ถึงเสาร์แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น ต้องเรียกว่าราคานี้ของแถมเพียบ ซาร่ายังบอกเลยว่าพระเจ้าจอร์จมันยอดมากกับตัวจริงที่นี่เดียว ช.ด่านช้าง กรุ๊ป สวัสดีครับ